สวัสดีค่ะ เจอกันในรีวิวจัง by ต้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้พามากินส้มตำร้านที่เรียกได้ว่าอยู่ในอำเภอแหลมสิงห์นะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ นั่นคือร้านเจ๊ลักษณ์ส้มตำนั่นเอง อยากจะบอกว่าร้านนี้คนแน่นมาก แล้วก็มานะคะลานจอดรถนี่ข้างหลังต้อมนี่ลานจอดรถ แต่ มาหันไปดูตรงฝั่งถนนนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเรียงรายเลยค่ะ เพราะว่า ลานจอดรถเนี่ยไม่พอจริงๆ ก็จะแบบแปะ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 อารมณ์แปะแปะไปแล้วก็ข้างหลังร้านที่เห็นอยู่นี่นะคะนี่แหละร้านเจ๊ลักษณ์คนแน่นมากแล้วบางทีมาแล้วแบบว่าต้องรอโต๊ะก่อนนะคะ แต่โชคดีวันนี้มาเราได้โต๊ะด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็นเมเป็นแบบร้านส้มตำที่มีเมนูเอ่อส้มตำน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเพราะว่าร้านเนี้ยถ้าไม่อร่อยจริงคนคงไม่เยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวตามต้อมเข้าไปดูข้างในเลยว่าเขามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ นี่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้านะคะ อื้อฮือ มีพริกแบบว่าเยอะมากเลย แต่ดูสีน้ำปลาร้านี่ท่าทางจะนัวมากเลยนะคะ อันนี้เป็นส้มตำกุ้งสดค่ะ กุ้งจริงๆ สดจริงๆ ส้มตำไทยโรยกุ้งแห้งด้วย อื้อฮือ จานนี้เป็นลาบเป็ดค่ะ นี่ น่ากินมาแบบร้อนๆเลย ถ้วยนี้นะคะเป็นต้มแซ่บนะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ ต้มแซ่บกระดูกหมู น่ากิน นี่นะคะจะเป็นปีกไก่ทอดค่ะ อืม กรอบแห้ง ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นข้าวเหนียวค่ะ นี่เป็นข้าวเหนียวสีม่วง อืม น่ากินไหม ปกติจะเห็นแบบข้าวเหนียวสีขาวใช่ไหม นี่ร้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวสีม่วงค่ะ อืม อัญชัน อัญชัน แต่ว่ามีใส่กระติบมาอันเล็กๆนะคะ แล้วก็เปิดฝามาให้พร้อมเลย เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อืม
สมชื่อสมชื่อ
อร่อยมาก
สุดยอดอ่ะ
มีหน้าคนแบบเต็มแน่นร้านเนาะ
ไก่กรอบมากครับ นุ่มกรอบหอม
ไก่กรอบ
รสชาติกำลังดีกลมกล่อม
อืม
ส้มตำ โอ้ยมันเด็ดสุดๆอ่ะ
อันนี้เป็น อร่อย
อร่อยมาก ตำกุ้งสดนะครับ
ตำกุ้งสด
รสชาติอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
และอันนี้จะเป็นลาบเป็ด ลาบเป็ดที่นี่ค่อนข้างกลมกล่อมรสชาติเขาจะมีแบบว่าเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อื
กลมกล่อมมากจริงๆสุดยอด
ม ข้าวเหนียวเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมข้าวเหนียว นี่คือเมนูของร้านส้มตำเจ๊ลักษณ์นะคะ